นอนก็คือเอิ้นหาพ่อตื่นมาก็คือเอาน้ำพ่อ
แม่นแล้ว
แบบนั้นเนาะพี่น้องคันเฮาบ่เว้านำเพิ่นเพิ่นก็บ่สนใจนำเฮาเลย
แม่นแล้ว
เปรียบตัวอย่างเนาะสมมติลูกนี่ไปทำงานต่างประเทศก็สิซะหนีจากพ่อนะ บ่ห่วงพ่อบ่ห่วงแม่ไปทำงานต่างประเทศ ได้กินดีอยู่ดีมีสุขบ่ได้คิดแล้วโอ้พ่อกูอยู่บ้านนี่กินหยังแม่กูอยู่บ้านนี่กินหยังบ่ได้สน บัดพ่อเมื่อเพิ่นเกิดเรื่องมาเนาะตกทุกข์ได้ยากมีถอยมีครัวมีเรื่องมีครัวมา โทรมาได้บัดนี้หาพ่อหาแม่บาดนี่
อืม
แล้วเป็นไดล่ะพ่อแม่ก็คิดยากบ่ล่ะพี่น้องคนที่เป็นพ่อเพิ่นคิดยากบ่คิดยากอยู่ใด
อืม แม่น
คันสิซอยก็คิดยากอยู่ใด
แม่นแล้ว
เวลาเพิ่นตกทุกข์ได้ยาก ลูกกินดีอยู่ดีนี่ลูกบ่เลียวแล บัดเพิ่นอันนั้นน่ะพัดโอ้ยเทิงพ่อเทิงแม่หั่นนะผู้เพิ่นสิซอยเพิ่นก็ซอยยากคือกันอันนี้ก็เป็นวันเปรียบเทียบก็คือกันกับพระเจ้า คือเฮาถือเพิ่น เฮาถือพระเจ้าถือพ่อพระเจ้าเป็นพ่อเฮาก็คือนับถือเพิ่นคำมากก็คือเว้านำพ่อแจ้งมากก็ต้องเว้านำพ่อ
อืม อืม
คือแม่มอนเนี่ยเว้าเด้อสินอนก็ต้องเอิ้นใส่เพิ่น